สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สามีเจ๊หมูมาทำสามชั้นทอดคลุกฝุ่นให้ทานค่ะ สามชั้นทอดหอมๆนุ่มๆ คลุกเคล้ากับข้าวคั่ว บอกเลยว่านัวสุดๆไปเลยค่ะ แค่คิดเจ๊หมูก็หิวมากแล้ว ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำต้นหอมมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำหมูสามชั้นชิ้นยาวมาตัดครึ่ง หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ได้ทานทั้งมันและเนื้อหมูเลยค่ะ หั่นหมูสามชั้นเสร็จก็เตรียมไปหมักหมูกันต่อเลยค่ะ เริ่มหมักด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรส ขยำให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นใส่แป้งทอดกรอบลงไป ขยำขยำแล้วคลุกเคล้าให้แป้งเคลือบสามชั้นเลยค่ะ แล้วไปเตรียมทอดกันได้เลย เทน้ำมันลงในกระทะ รอน้ำมันเดือด จากนั้นนำหมูสามชั้นลงไปทอดทีละชิ้น คอยคนให้หมูสามชั้นไม่ติดกัน ทอดไปเรื่อยๆ รอให้หมูสามชั้นสุกจนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สามารถใช้ไฟแรงๆได้นะคะ แต่ต้องคอยระวังด้วย เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ จากนั้นตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปพักไว้ให้หายร้อน ไปเริ่มคลุกฝุ่นกันเลยค่ะ นำสามชั้นทอดลงในชาม ใส่พริกป่นลงไป น้ำปลา ผงนัว น้ำตาลทราย บีบมะนาวลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้ส่วนผสมซึมเข้าสามชั้น ตบท้ายด้วยการใส่ต้นหอมลงไป แล้วคนให้เข้ากันอีกรอบ พอได้ที่ก็ตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูสามชั้นทอดคลุกฝุ่น สามชั้นทอดกรอบๆเด้งๆ นำมาคลุกเคล้ากับข้าวคั่ว นัวสุดๆไปเลยค่ะ จะทำเป็นกับแกล้มก็ดี หรือจะทานคู่กับข้าวก็อร่อย วิธีทำไม่ยากเลย อย่าลืมจดสูตรไปทำตามกันนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งเจี๊ยบยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ